สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการธรรมะวันอาทิตย์นี้ ท่านสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปอประยุตโต มีคติธรรมที่สำคัญเรื่อง หน้าที่ของชาวพุทธต่ออริยสัจมานำเสนอกับท่านผู้ชม สาระสำคัญของเรื่องจะเป็นอย่างไรนั้น ขอเชิญติดตามรับฟังได้เลยค่ะ
นี่อันนึงก็คือเป็นเรื่องทวน ทวนหลักธรรมวันนี้ก็เอาเรื่องที่สั้นที่รู้กันอยู่แล้ว คือเราก็รู้จักกันดีเรื่องอริยสัจสี่ แล้วก็ได้พูดเตือนกันอยู่เสมอว่าการปฏิบัติต่ออริยสัจสี่เนี่ยท่าน บอกหน้าที่ต่ออริยสัจไว้เรียกว่ากิจ ในอริยสัจ เราจะต้องปฏิบัติหน้าที่ทำกิจต่ออริยสัจให้ถูกต้องแต่ละข้อมีกิจเฉพาะ ข้อนั้นข้อนั้น ก็ทวนแล้วตอนนี้เพราะเป็นหลักใหญ่ ทุกท่านรู้อยู่แล้วว่าอริยสัจสี่เป็นหลักสำคัญของพระพุทธศาสนาเรียกว่าครอบคลุมพระพุทธศาสนาทั้งหมด เมื่อสำคัญอย่างนี้เราก็ต้องรู้เข้าใจให้ชัด ไม่ใช่ว่า อริยสัจสี่ก็อ๋อทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค แล้วก็อธิบายแต่ละข้อแต่ข้อสำคัญก็คือเรื่องกิจหรือหน้าที่ต่ออริยสัจถ้าปฏิบัติผิดก็จบ กิจหรือหน้าที่ต่ออริยสัจสี่มีอะไรบ้างเป็นกิจหรือหน้าที่เฉพาะแต่ละข้อ วันนี้ก็มาทวนกัน ข้อหนึ่งทุกขังอริยสัจจัง ปริญญายัง แปลว่าอริยสัจข้อทุกข์แปลแบบง่ายๆต้องปริญญานี่หน้าที่ต่ออริยสัจข้อที่หนึ่งทุกข์เราต้องปริญญา ปริญญาเป็นเรื่องของปัญญานะปริญญาเดี๋ยวนี้ก็มาใช้ได้ปริญญากันตั้งตรีตรีไปถึงเอก ของพระท่านก็มีสามปริญญาเหมือนกัน แต่เรียกชื่อไม่เหมือนกันไว้ค่อยคุยกันทีหลัง อันนี้ก็ต้องปริญญาปริญญาเราก็แปลเป็นไทยง่ายๆว่ากำหนดรู้ กำหนดรู้นี่อย่างไร ก็ท่านก็เทียบให้เหมือนกับโรคเนี่ย ถ้าเป็นโรคก็ต้องกำหนดรู้ เออ ก็ลองคิดดูก็เป็นโรคอะไรเป็นโรคนี้ขั้นไหนอะไรเป็นต้นอย่างเนี้ย ภาษาสมัยนี้เขาใช้คำว่าวินิจฉัยโรค แต่ภาษาเก่าเนี่ย ท่านเทียบ เวลาอธิบายเรื่องอริยสัจเนี่ยท่านจะเอาเรื่องโรคมาเป็นเครื่อง อธิบายช่วยให้เข้าใจง่ายขึ้น เราก็ต้องปริญญาโรค ต้องกำหนดรู้โรค เพื่ออะไรเพื่อจะได้แก้ไขไม่ใช่เพื่อจะเป็นโรค เพราะนั้น ใครปฏิบัติต่อทุกข์ผิดก็ไปเป็นทุกข์จบเลยเนี่ยผิดตั้งแต่ต้นเลย หน้าที่ต่อทุกข์เราต้องรู้เข้าใจจับให้ได้ เพื่อจะได้แก้ไขได้ถูกจุดถูกแง่สำเร็จ ไม่ใช่ไปเป็นทุกข์ใครเป็นทุกข์นี่ผิดแล้ว ผิดหน้าที่ต่ออริยสัจพระพุทธศาสนาไม่เคยสอนให้เป็นทุกข์ มีแต่ตรงข้ามให้หายทุกข์หมดทุกข์นะ นี่ก็เอาแล้วนะข้อที่หนึ่งทวนกันไว้เท่านั้นเอง ข้อที่สองก็ ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ปหาตัพพัง อริยสัจข้อ ทุกขสมุทัยหรือเรียกง่ายๆว่าสมุทัย คือ เหตุเกิดแห่งทุกข์ ท่านให้ปหานะปหาตัพพังก็เป็นนามว่าปหานะแปลว่าต้องกำจัด ละเสียกำจัดเสีย ก็คือเหตุแห่งทุกข์นั่นแหละ พอเรารู้ทุกข์เราก็ต้องสืบค้นสมุฏฐานสาเหตุของมัน แล้วตั้งแต่อวิชชาเป็นต้นไปเนี่ยเราได้สืบเหตุค้นพบเหตุแล้วก็นั่นแหละเป็นตัวที่เราจะต้องปฏิบัติ <coughs> ก็คือกำจัดแก้ไข เช่นว่า ทำลายวิชาเสียทำลายวิชาด้วยปัญญาด้วยวิชา เราจึงต้องมีการศึกษาไงล่ะที่ต้องมีการศึกษาเพื่อเราจะได้ มารู้จัก สมุทัยก็ตั้งแต่ปริญญาทุกข์ก็แหละ แล้วก็จะได้สืบสาวถึงสมุทัยแล้วก็จะได้กำจัดมันได้ อันนี้ข้อที่สอง ต่อไปข้อที่สามก็ทุกขนิโรโทอริยสัจจัง สัจฉิกาตัพพัง แปลว่าทุกขนิโรธ ความดับ หรือหมดหายไปแห่งทุกข์นั้น เป็นสิ่งที่ต้อง สัจฉิกาตัพพังเป็นนามว่าสัจฉิกิริยา จะต้องทำให้ประจักษ์แจ้งทำให้เป็นจริงนั่นเอง ทำให้เป็นจริงก็คือว่าความหายโรคหายทุกข์ หายทุกข์ก็เทียบกับหายโรคความหายโรคเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำให้เป็นจริงนะ อันนี้ก็คือข้อที่เราเป็นจุดหมาย จุดหมายก็อยู่ที่นี่แหละหายโรคหายทุกข์ นั้นก็เริ่มตั้งแต่ว่าเออตรงข้ามกับทุกข์เลยนี่คนที่ปฏิบัติตามหลักพุทธศาสนาก็พระพุทธเจ้าจะให้ข้อปฏิบัติที่ ใช้พัฒนาจิตใจไปเรื่อยเลย เริ่มแต่บอกปาโมชะภูโลภิกขุลงท้ายว่า ทุกขัดสันตังกริสติอะไรทำนองเนี้ยบอกว่าภิกษุผู้มากในปราโมทจะทำทุกข์ให้หมดสิ้นไปนะ ก็หมายความว่านี่เป็นธรรมะที่ย้ำที่ตรงข้ามกับเรื่องทุกข์ชาวพุทธเนี่ยจะมีปราโมทย์ประจำใจ เป็นผู้มีใจร่าเริงเบิกบานสดชื่นสดใส อันนี้แหละเป็นเบื้องต้นเลยท่านบอกแล้วนี่ผู้ที่มากด้วยปราโมทย์อยู่ในสำนักพระนิพพานหรือจักทำทุกข์ให้หมดสิ้นไป แล้วก็พอปราโมทย์มาแล้วก็ให้ครบชุดเขา พระพุทธเจ้าจะตรัสเสมอเลยห้าอย่างนี้ให้ไปดูในพระไตรปิฎก มาเรื่อยพระพุทธเจ้าตรัสใครปฏิบัติธรรมก้าวหน้าต้องมีห้าอย่างนี้ ถ้าไม่ได้ห้าอย่างนี้แสดงว่าน่ากลัว จะต้องไปพิจารณาตน <laughs> มีอะไรบ้างห้าข้อหนึ่งปราโมทย์นั่นแหละข้อที่ว่าเมื่อกี้ ความร่าเริงเบิกบานสดชื่น แจ่มใสปราโมทย์สองก็ปีติ อิ่มใจปลื้มใจนะ อิ่มใจเหมือนอย่างอิ่มกายก็ ไม่ต้องรับประทานต่ออิ่มใจก็สบายใจและพร้อมใจเต็มและมีกำลังพร้อมเลยคนอิ่มใจเนี่ย ก็มีปีติเป็นที่สองและสามปัสสัทธิ พอมีปีติอิ่มใจ ปลาบปลื้มใจก็ผ่อนคลาย ปัสสัทธิก็แปลว่าผ่อนคลาย ผ่อนคลายเรียบรื่นใจ บางทีก็แปลว่าสงบเย็นนะ ก็เอาแล้วปัสสัทธิพูดง่ายๆก็ผ่อนคลาย ได้ผ่อนคลายปัสสัทธิแล้วก็ทีนี้ก็ สิ่งที่ตามมาไม่มีอะไรเบียดเบียนบีบคั้นมันก็สุข พอผ่อนคลายก็คือไม่มีอะไรเบียดคั้นแหละทีนี้ก็สุข คำว่าสุขนะแปลว่าคล่อง ไม่ใช่ทุกข์ทุกข์แปลว่าบีบคั้น กดดัน ก็ทำให้ดิ้นรนทีนี้พอผ่อนคลายได้ก็สุขสิ <laughs> ถ้าหากว่าไม่ผ่อนคลายทุกข์มันก็ยังอยู่เพราะยังมีตัวบีบตัวกดอยู่ พอว่าปัสสัทธิมาผ่อนคลายก็สุข ฉ่ำชื่นรื่นใจคล่องใจไม่มีอะไรติดขัดบีบคั้นนะ แล้วต่อไปทีนี้ก็พอสุขแล้วทีนี้ใจไม่มีอะไรบีบคั้นไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องกระวนกระวายก็สมาธิมาได้ เพราะนั้นสุขนี่ท่านบอกว่าเป็นปทัฏฐานของสมาธิ ท่านแปลว่าเหตุใกล้ภาษาไทยมันจะแปลว่า สุขเป็นเหตุใกล้ของสมาธิ ถ้าหากว่าใจเป็นทุกข์ใจไม่เป็นสุขเนี่ยสมาธิมันเกิดยากเพราะใจมันถูกกดถูกบีบมันดิ้นรน มันกระวนกระวายพลุ่งพล่านง่าย ก็มีสุขพอสุขแล้วก็สมาธิก็มา สมาธิมาแล้วทีนี้ก็จบชุด จิตแหละเนี่ยจิตเอาได้แค่นี้พอแล้ว นั้นก็ท่านผู้เจริญจิตภาวนาปฏิบัติธรรมที่พูดกันว่าสมัยนี้ปฏิบัติธรรมอ่ะ คือเป็นคำที่กำกวมแต่ว่าเอาละเรายังไม่วิจารณ์กันในที่นี้เคยพูดกับพระเยอะแล้วเดี๋ยวนี้ชอบใช้คำว่าปฏิบัติธรรม ถ้าหากว่าปฏิบัติได้ถูกในพระพุทธเจ้าก็จะ บอกว่าเนี่ยดูซิมีไหมปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขสมาธิเนี่ยอันนี้เป็นตัวพิสูจน์การปฏิบัติ แล้วพอสมาธิมาจบชุดจิตใจแล้ว ก็ไปขั้นปัญญาสมาธิก็แปลว่าทำให้จิตเป็นกัมมนียะ กัมมนียะแปลว่าควรแก่งาน ควรแก่งานอะไรงานปัญญาสิ ทีนี้ก็จิตก็พร้อมที่จะใช้ปัญญาปัญญาก็ทำงานบนฐานบนที่ตั้งบนเวทีบนสนามในสนามของจิต ที่มันมีสมาธิเป็นสมาธิ พอจิตเป็นสมาธิจิตปัญญาก็ทำงานได้สบายจะมองอะไรก็ชัดเหมือนกันมองน้ำใส จิตที่เป็นสมาธิก็เหมือนใสนิ่งสงบ เพราะนั้นก็ปัญญาก็ทำงานได้สบาย ถ้ามาใช้ปัญญาทำงานก็อาจจะนอนนิ่งขี้เกียจไปเลย เพราะนั้นก็เป็นทางสองแพร่งเหมือนกันสมาธิเนี่ยสมาธิท่านบอกว่าเป็นพวกเดียวกับความเกียจคร้าน นะโคโกสัตชปักขิโก สมาธิเนี่ย สมาธิเป็นฝ่ายของความเกียจคร้านเพราะนั้นถ้าคนไม่รู้จักใช้พอได้สมาธิก็นอน <laughs> หรือมันก็อยู่นิ่งๆนี่คนที่รู้จักใช้ก็เอาละจิตเป็นสมาธิก็เป็นกัมมนียะ เป็นจิตที่เหมาะกับการใช้งานก็ใช้ปัญญา ทำก็กลับไปแก้ข้อแรกข้อแก้ทุกข์โดยการละกำจัดสมุทัย ก็นี่แหละ ตอนนี้ก็เข้ากลายเป็นว่าการปฏิบัตินี้เข้าเริ่ม เข้าเป็นมรรคแหละการปฏิบัติที่เราได้เจริญจิตให้มีปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขสมาธิเนี่ยก็อยู่ในข้อที่สี่ ข้อที่สี่อะไรก็ ทุกข นิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตัพพัง แปลว่าปฏิปทาปฏิปทาที่นำไปสู่ ความดับหรือหมดหายไปแห่งทุกข์ ปฏิปทาในที่นี้ก็แปลอีกอย่างก็คือมรรคนั่นเองคำว่ามรรคในเรียกอย่างว่าปฏิปทา ก็ข้อนี้ก็คือมรรคภาเวตัพพังเป็นนามก็แปลว่าภาวนา พึงภาวนาพึงเจริญพึงปฏิบัติ ก็ปฏิบัติไปก็เจริญเป็น ขั้นๆหรือเป็นหมวดหมวดเป็นด้านๆเรียกว่าศีลสมาธิปัญญาตอนนี้แหละ ก็เราเรียกว่าไตรสิกขาคือการศึกษา การศึกษานี่ก็เป็นตัวสำคัญก็เป็นความหมายอีกข้อหนึ่งของภาวนา การภาวนาก็แปลว่าการพัฒนา ด้วยการศึกษาเนี่ยการศึกษาทางสามอย่างไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญา แล้วพอไตรสิกขามาเนี่ยก็จะเกิดภาวนาเป็นสี่นะเอาให้ไป ให้ไป ศึกษาให้ไปทบทวนให้ไปพิจารณาค้นคว้าว่าทำไมไตรสิกขาจึงกลายเป็นสี่ภาวนา นะ พอไตรสิกขามาเนี่ยถ้าเจริญสำเร็จไตรสิกขาศึกษาสำเร็จเนี่ย มันจะกลายเป็นสี่ภาวนา ภาวนานั้นแปลตรงศัพท์เลยแปลว่าการพัฒนา เป็นพัฒนาสี่อย่าง นะการศึกษาเนี่ยจะจบต้องไปดูที่ภาวนา ไม่ได้ดูที่ ไตรสิกขา ไตรสิกขานี่เป็นการปฏิบัติ แต่ภาคตรวจสอบให้ไปดูที่ภาวนา ไตรสิกขามาก็เจริญศีลสมาธิปัญญามันจะกลายมันเกิดเป็นภาวนาสี่ ภาวนาสี่ก็หนึ่งกายภาวนา พัฒนากายนะ พัฒนากาย สองศีลภาวนาพัฒนาศีลพัฒนาศีลก็คือการอยู่ร่วมสังคมใช่ไหมศีล พัฒนาการอยู่ร่วมสังคมหรือความสัมพันธ์ทางสังคม แล้วก็จิตภาวนาพัฒนาจิตใจ แล้วก็ปัญญาภาวนา พัฒนาปัญญานี่คือภาวนาหรือพัฒนาสี่อย่าง ใครจบภาวนาสี่นี้ก็เป็นภาวิตสี่นะ ภาวิตสี่ก็เป็นภาวิตกายโยภาวิตะสีโลภาวิตะจิตโตภาวิตะปัญโย พอเป็นภาวิตสี่นี้ ก็คือใคร ก็คือพระอรหันต์มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น เวลาจำกัดความพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านใช้สี่คำ พระพุทธเจ้าคือใครจะบอกคือภาวิตกายโยภาวิตะสีโลภาวิตะจิตโตภาวิตะปัญโย แปลว่าผู้ที่พัฒนากายแล้วพัฒนาศีลแล้วพัฒนาจิตใจแล้วพัฒนาปัญญาแล้วนะ
สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะ